อยากรวยอยากปัง ต้องมาไหว้พระขอพรเทพเทวา 9 จุด ที่บ้านบุญบวงสรวง หลายท่านมาแล้วโชคดี มีความสุข การงานก้าวหน้า เงินทองไหลมาเทมา พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ซอยลาดพร้าว 31 กรุงเทพ เชิญสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 9 จุด เพื่อความสำเร็จ มั่งคั่ง เจริญรุ่งเรือง จุดที่ 1 พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ 4 ภาค พระแก้วมรกตกรุงเทพ พระพุทธชินราชภาคเหนือ หลวงพ่อโสธรภาคกลาง หลวงพ่อพระไสยภาคอีสาน และพระพุทธสิหิงค์ภาคใต้ พร้อมขอพรพระอินทร์ ราชาแห่งสวงสวรรค์ จุดที่ 2 ขอพรพระปัจเจกพุทธเจ้า สมหวังทุกประการ จุดที่ 3 ขอพรพระแม่ลักษมี เทวีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย รับเงินล้าน จุดที่ 4 ขอพรพระพิฆเนศ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ ให้สมหวังดังที่ใจปรารถนา จุดที่ 5 ขอพรพระแม่กวนอิม พระโพธิสัตว์แห่งความเมตตา ขอพรให้สุขภาพแข็งแรง กิจการค้าเจริญรุ่งเรือง จุดที่ 6 ขอพรพญานาค 4 ตระกูล ได้แก่ ตระกูลวิรูปักษ์ เอราปถะ ฉัพพยาปุตตะ และกันหาโคตมะ นำพาความโชคดี มั่งมีสีสุข จุดที่ 7 ขอพรพ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมา ขอพรให้การงานก้าวหน้า ร่ำรวยเงินทอง จุดที่ 8 ขอพรนาคาธิบดี 10 พระองค์ และพ่อปู่ศรีสุทโธปางเศรษฐีทันใจ เพื่อขอพรให้รวยทันใจ จุดที่ 9 ขอพรพญาชนินตนาคราช และปู่ฤาษีนารอด ขอพรตามที่ปรารถนา ปิดท้ายด้วยการจุดเทียนประทีป เสริมแสงสว่างให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ใครอยากเสริมดวง เพิ่มโชคลาภ ความสำเร็จ ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง ที่พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ซ.ลาดพร้าว 31 กรุงเทพมหานคร เปิดให้สักการะทุกวันในเวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น มาไหว้มาขอพร แล้วชีวิตจะปัง